สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่ วันนี้เราพบกันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันเจนสมจันทร์จรุงวัฒน์เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ของการเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งตลอดทั้งวันจนถึงเวลาปิดจุดคัดกรองค่ะ ก็ปรากฏว่ามีประชาชนเดินทางไปถวายสักการะมากกว่า สามพันสามร้อย คน บรรยากาศที่ศาลาสาไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เปิดจุดคัดกรองในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีประชาชนเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะเมื่อวานนี้มีการปรับจุดคัดกรองเล็กน้อยด้วยค่ะจากเดิมที่จะมีเครื่องสแกน walk through บริเวณจุดคัดกรองแรกในท้องสนามหลวงก็ลดให้เหลือเพียงจุดคัดกรองที่อุโมงค์ใต้พระลานและก่อนเข้าพระบรมมหาราชวังผ่านทางประตูมณีนพรัตน์เพื่อให้เกิดความรวดเร็วและสะดวกแก่ประชาชนหลายคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเดินทางมาโดยรถสาธารณะเพียงลำพังก็จะมีเจ้าหน้าที่รวมไปถึงนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกช่วยเข็นรถเข็นให้นะคะแล้วก็หลายๆคนจะมีการนำพระฉายาลักษณ์ติดตัวมาด้วยค่ะต่างก็บอกว่าเดินทางมาด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงห่วงใยและพระราชทานอาชีพให้ประสบกนิกรจนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนกระทั่งเวลาปิดจุดคัดกรองในเวลา สิบหกนาฬิกามีประชาชนเข้าไปถวายสักการะประมาณ สามพันสามร้อย คนซึ่งถือว่ามากกว่าวันแรกนะคะ ขณะที่เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีก็มีมติตั้งคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แปด คณะเพื่อให้การพระราชพิธีเป็นไปตามโบราณราชประเพณีสมพระเกียรติสูงสุดประกอบไปด้วยคณะกรรมการฝ่ายจัดพิธีการคณะกรรมการฝ่ายจัดขบวนพระบรมราชอิสริยยศและงานพระราชพิธีคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีคณะกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัยการจราจรในงานคณะกรรมการจัดทำหนังสือจดหมายเหตุและหนังสือที่ระลึกในงานพระราชพิธีคณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการใช้งบประมาณในงานพระราชพิธีและคณะสุดท้ายก็คือคณะทำงานศูนย์ประสานงานการจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะ ด้านของคุณสบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้พูดถึงการเตรียมการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ต่อความพร้อมของราชรถ แล้วก็พระยานมาศนะคะให้มีความ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบอกว่าทางกรมศิลปากรอยู่ระหว่างการตรวจสอบความพร้อมของราชรถและพระยานมาศโดยจะต้องมีการตกแต่งให้สวยงามสมพระเกียรติและมีความแข็งแรง
แข็งแรง
จากนั้นจะมีการทำแบบพระเมรุมาตรคาดว่าจะใช้เวลาร่างแบบสองเดือนก่อนจะนำขึ้นให้องค์ที่ปรึกษามีพระราชวินิจฉัยและจะใช้เวลาในการจัดสร้างไม่เกินเก้าเดือนค่ะ ส่วนเรื่องการจัดงานประเพณีต่างๆรัฐมนตรีซาบิดาบอกว่าสามารถจัดได้ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ปรารภเอาไว้นะคะก็ยืนยันว่าสามารถจัดได้แต่ว่าขอให้ลดโทนเสียงให้อยู่ในความเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันและจัดให้อยู่ในกรอบของประเพณีอันดีงามส่วนทางอาจารย์บวรศาสตร์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีอธิบายเพิ่มเติมถึงความชัดเจนในการจัดกิจกรรมต่างๆในช่วงของงานพระราชพิธีค่ะบอกว่าไม่ได้มีคำสั่งห้ามใดๆทั้งสิ้นประชาชนสามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามความเหมาะสมและขอย้ำให้เข้าใจตรงกันว่ารัฐบาลไม่มีความประสงค์ที่จะไปทำให้การดำเนินชีวิตหรือธุรกิจของประชาชนต้องหยุดชะงักค่ะ ตามกันต่อกับเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชานะคะหลังการลงนามสันติภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างก็เริ่มทยอยขนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนแล้วค่ะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะได้มีการเคลื่อนย้ายรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม จำนวนสองคันออกจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชากลับสู่ที่ตั้งหน่วยจังหวัดสระบุรีโดยมีคณะผู้สังเกตการอาเซียนจากมาเลเซียและฟิลิปปินส์เข้าร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ตรวจสอบขั้นตอนการเคลื่อนย้าย พลตรีวิทัยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยบอกนะคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีการลงนามข้อตกลงร่วมไทยกัมพูชาที่มาเลเซียโดยทั้งสองฝ่ายก็ต่างยืนยันเจตนารมณ์ร่วมกันในการปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความเชื่อมั่นลดความตึงเครียดแล้วก็วางรากฐานแห่งความร่วมมือในระยะยาวซึ่งการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติตามข้อตกลงที่เกิดขึ้นพลตรีวิทัยยังบอกด้วยนะคะว่าแม้จะเป็นเพียงแค่ขั้นตอนแรกแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่แสดงถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่ของกองทัพไทยในการปฏิบัติตามเจตนารมณ์แห่งข้อตกลงร่วมเพื่อสร้างสภาวะแวดล้อมที่ปลอดภัยแล้วก็มั่นคงตามแนวชายแดนลดความหวาดระแวงและเสริมสร้างความไว้วางใจระหว่างสองประเทศอย่างเป็นรูปธรรมบนพื้นฐานของความรอบคอบในการรักษาธำรงไว้ซึ่งอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ขณะที่ด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีบอกนะคะว่าเมื่อวานนี้ทางกัมพูชาได้ขอพบแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าข้อตกลงต่างๆที่ทำกันไว้จะดำเนินการด้วยความรวดเร็วซึ่งท่านนายกก็บอกกับนายกของกัมพูชาว่าถ้ากัมพูชาพร้อมปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งสี่ข้อไทยเราก็พร้อมดำเนินการต่ออย่างเช่นการส่งตัวเชลยศึกทั้งสิบแปดคนคืนให้กับกัมพูชา นักข่าวยังถามท่านด้วยนะคะว่าแล้วจะแน่ใจได้ยังไงว่ากัมพูชาจะทำตามข้อตกลงนายกบอกว่าเรามีคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า เอ โอ ที ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนคอยตรวจสอบอย่างเข้มข้นถ้าหากกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงไทยก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆพูดง่ายๆก็คือกัมพูชาต้องดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนการร่วมการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์แต่ว่าทั้งสี่เงื่อนไขอาจจะไม่ได้จบลงในรัฐบาลนี้เพราะว่าแต่ละเรื่องยังต้องมีการเจรจาวางแผนและอีกหลายอย่างต้องเริ่มกันใหม่รวมไปถึงเรื่องการสร้างรั้วตามแนวชายแดนก็ยังเป็นเรื่องที่กองทัพต้องเจรจากันต่อค่ะ ส่วนกรณีที่ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์ไว้เรื่องของการรุกล้ำที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วจนกลายเป็นกระแสดราม่าอันนี้นายกบอกนะคะว่าก็ต้องขอโทษประชาชนด้วยที่ทำให้สับสนจริงๆแล้วต้องการบอกว่าทุกอย่างทั้งสองฝ่ายต้องทำตามข้อตกลงที่มีกันอยู่และต้องทำให้เกิดความชัดเจนเท่านั้นค่ะ พาคุณผู้ชมไปต่อที่ระยองนะคะเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองน้ำหนักรวมห้าบาทในร้านทองกลางเมืองระยองซึ่งทีแรกก็หนีไปได้ค่ะแต่ว่าตำรวจเนี่ยเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วที่สุดก็สามารถจับตัวได้ในเขตจังหวัดชลบุรี ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายๆของเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะวงจรปิดของร้านทองในตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองบันทึกภาพผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าร้านแล้วก็ทำทีเข้ามาเป็นลูกค้าค่ะขอดูสร้อยคอทองคำเส้นละห้าบาทห้าเส้นเจ้าของร้านก็เอามาวางเรียงให้ดูบนถาดนะคะ และจะมีภาพอีกมุมหนึ่งด้วยที่ส่องไปทางประตูร้านจะเห็นถนนด้านหน้าค่ะก็จะเห็นว่าทองเนี่ยถูกเอามาวางไว้บนถาดแล้วตัวเจ้าของร้านก็หันหลังให้กับทองนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นคือคนร้ายอาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอค่ะจังหวะนี้นะคะ รวบทองในถาดแล้วก็วิ่งออกไป ขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างไวค่ะ จากนั้นเจ้าของร้านพยายามจะตามนะคะแต่ก็ตามไม่ทันแล้วก็เลยโทรแจ้งตำรวจแต่คนร้ายมันก็หนีไปแล้วค่ะเจ้าของร้านเล่าเลยนะคะว่าพอคนร้ายเข้ามาในร้านก็ทำทีสอบถามเหมือนลูกค้าทั่วไปแล้วขอดูสร้อยทองเส้นละหนึ่งบาทอ้างว่าจะซื้อให้แฟนทำทีเป็นวิดีโอคอลด้วยแล้วก็ถ่ายรูปลายสร้อยให้แฟนเลือกตัวคนร้ายเนี่ยอยู่ในร้านประมาณครึ่งชั่วโมงจนเริ่มรู้สึกสงสัยก็กำลังจะหันไปนับว่าทองเนี่ยอยู่ครบหรือเปล่าแต่ว่าคนร้ายอาศัยจังหวะที่เผลอนี้ค่ะฉวยเอาสร้อยคอห้าเส้นแล้ววิ่งหนีออกจากร้านไปเลยก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจสภ.มาบตาพุธทันทีซึ่งคุณผู้ชมคะตำรวจทำงานไวมากนะแกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนล่าสุดเนี่ยสามารถจับกุมตัวนายเจริญพงษ์พูลหรือว่านายไผ่อายุสามสิบเอ็ดปีได้แล้วช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะไปจับได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพร้อมกับสร้อยคอทองคำของกลางสามเส้นแต่เอาไปห้าไงคะอีกสองเส้นเขาบอกว่าเขาเอาไปขายแล้วที่ชลบุรีค่ะตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.มาบตาพุธซึ่งนายเจริญรับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุเพราะต้องการเงินไปใช้หนี้นอกระบบมาดูลาดลาวเอาไว้ก่อนแล้วด้วยก็เรียกได้ว่าใช้เวลาไม่ทันข้ามวันก็ตามจับคนร้ายได้นะคะทีนี้พอไปฟังตำรวจเล่าตำรวจบอกว่าเกือบจะงงเหมือนกันว่าทำไมคนร้ายเก่งจังเลยหนีไปได้ยังไงเร็วขนาดนี้แล้วกล้องก็จับภาพมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายใช้หลบหนีไม่ได้เลยแต่ว่าตำรวจช่างสังเกตคุณผู้ชมพูดง่ายๆคือตำรวจเก่งอะค่ะเพราะว่าระหว่างที่ตรวจภาพวงจรปิดดันไปเจอกระบะที่บรรทุกรถมอเตอร์ไซค์สองคันคันหนึ่งเหมือนที่คนร้ายใช้เป๊ะเลยค่ะก็เลยเกิดความเอ๊ะหรือว่าคนร้ายเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นกระบะไปก็เลยย้อนไปดูเส้นทางของกระบะคันนี้ สุดท้ายไปเจอว่ากระบะเนี่ยถูกขับไปจอดไว้ริมถนนในละแวกที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนประมาณสิบโมงตามเวลาในกล้องนายเจริญเอามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งลงจากรถแล้วก็ขี่ออกไป นี่คือ สิบโมงนะคะแล้วจากนั้นอีก สี่สิบ นาทีต่อมาขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาค่ะแล้วยกเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นกระบะแล้วขับออกไปทั้งอย่างนั้นเลยนะคะซึ่งตรงนี้แหละที่ตำรวจตำรวจเนี่ยจับจุดได้แล้วก็ติดตามตัวนายเจริญจนเจอสำหรับตัวนายเจริญเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทลีสซิ่งแห่งหนึ่งค่ะทำแผนกติดตามยึดรถมอเตอร์ไซค์จากคนที่ขาดส่งค่างวดเชื่อไหมว่าหลังก่อเหตุแล้วก็ยังขับกระบะไปยึดมอเตอร์ไซค์มาอีกสองคันด้วยและระหว่างนั้นก็เอาทองที่ชิงมาไปขายที่พัทยาหนึ่งเส้นและที่พนัสนิคมอีกหนึ่งเส้นตอนนี้ก็เอาเป็นว่าตำรวจกำลังเร่งติดตามของกลางกลับมาคืนนะคะแต่ว่าตัวคนก่อเหตุก็โดนรวบเรียบร้อย ไปต่อกันที่เชียงใหม่ค่ะเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ปะทะกับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดอีกแล้วนะคะแต่สุดท้ายคนร้ายถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วก็สามารถยึดยาบ้าได้ล็อตใหญ่กว่าสี่ล้านเม็ดค่ะ เหตุการณ์นี้เริ่มจากที่เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนสืบทราบนะคะว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่เข้าพื้นที่ฝั่งไทยผ่านช่องทางธรรมชาติด้านบ้านนามาอื้นตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจึงร่วมกับกองกำลังผาเมืองตำรวจสภ.แม่อายและทหารพรานจัดกำลังติดตามหาข้อมูลในพื้นที่ค่ะจนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ไปเจอรถต้องสงสัยเป็นกระบะสี่ประตูยี่ห้อฟอร์ดทะเบียนเชียงรายตรงตามที่ได้ข้อมูลมาเลยขับเข้ามาในพื้นที่บ้านนามาอื้อนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามเพื่อสกัดจับแต่ว่าจังหวะนั้นเหมือนว่าคนในรถจะรู้ตัวพยายามจะขับหนีจนกระทั่งมาถึงบริเวณหน้าวัดหมอกเปาปรากฏว่าคนร้ายซึ่งเป็นชายสองคนเปิดประตูรถวิ่งหนีลงไปทางห้วยแม่สาวที่อยู่ริมถนนแล้วคนร้ายหนึ่งในสองเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อจะเปิดทางหลบหนีค่ะจนเกิดเป็นการยิงตอบโต้กันและสุดท้ายคนร้ายถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งคนส่วนอีกคนเนี่ยวิ่งหนีขึ้นเขาที่อยู่ด้านหลังไปได้ตอนนี้เจ้าที่กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะคะทีนี้พอตำรวจไปตรวจสอบในกระบะที่คนร้ายจอดทิ้งไว้คุณผู้ชมโอ้โหบริเวณเบาะที่นั่งด้านหลังเนี่ยถูกถอดออกจนหมดเลยค่ะเหลือแต่เบาะด้านหน้าแล้วก็มีกระสอบขนาดใหญ่หลายใบเลยนะคะวางอัดแน่นกันอยู่พอเปิดกระสอบออกดูเท่านั้นแหละเจอยาบ้าที่ห่อด้วยกระดาษไขประทับตราสัญลักษณ์ลาบูบู เอ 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 แล้วก็ เก้าเก้าเก้า พิกาจู X เซกูลาวารวมทั้งหมดประมาณสี่ล้านเมตรค่ะเจ้าหน้าที่บอกเลยว่านี่ถือว่าเป็นยาบ้าลาบูบูล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจับกุมมาเจ้าหน้าที่ก็เลยนำของกลางที่ยึดได้ทั้งหมดไปไว้ที่สภ.แม่อายนะคะแล้วตอนนี้กำลังเร่งติดตามผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ส่วนข่าวนี้ก็ทำให้หลายคนตกอกตกใจกันนะคะหลังจากที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เผยผลตรวจยาดมสมุนไพรตาหงไทยสูตรสองค่ะปนเปื้อนจุลินทรีย์ที่อาจจะกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ดรนายแพทย์สราวุธบุญสุขอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยผลการตรวจตัวอย่างยาดมสมุนไพรตาหงไทยเลขทะเบียน จี สามศูนย์เก้าทับหกสิบสอง รุ่นการผลิต ศูนย์ศูน ศูนย์ศูนย์สามสามสอง จำนวนสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งตรวจเมื่อเดือนมิถุนายน และครั้งที่สองส่งตรวจเดือนสิงหาคม พบว่ามีการปนเปื้อนเชื้อ Clostridium perfringens ผิดมาตรฐานในเรื่องจำนวนรวมของจุลินทรีย์ที่เจริญเติบโตโดยใช้อากาศรวมถึงจำนวนรวมของยีสต์แล้วก็ราที่เกินค่ามาตรฐานตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับเชื้อ Clostridium perfringens นี้ก็พบได้ทั่วไปในดินค่ะเป็นเชื้อที่เจริญเติบโตได้ในสภาวะไร้ออกซิเจนโดยผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าผู้สูงอายุถ้าหากสูดดมอาจจะได้รับอันตรายจากสปอร์ของเชื้อราและเชื้อ Clostridium perfringens อาจมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจอย่างเช่นทำให้หายใจลำบากมีเสียงหวีดแล้วก็เกิดอาการไอปวดปากแล้วก็ลำคอได้นอกจากนี้อาจมีเลือดปนในน้ำลายแล้วก็เสมหะได้ด้วยนะคะส่วนทางผู้ผลิตจริงๆก็ควรจะมีการกำจัดหรือว่าลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ก่อนนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรอย่างเช่นทำการล้างอบหรือว่าการฉายรังสีซึ่งกลุ่มผู้ผลิตรายย่อยก็ควรตรวจสอบคุณภาพก่อนจดทะเบียนเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภคแต่ว่าล่าสุดนะคะทางบริษัทสมุนไพรไทยหงไทยจำกัดออกมาชี้แจงแล้วค่ะว่ารุ่นการผลิตที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามสอง มีจำนวนการผลิต สองแสน กระปุกหรือว่า หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก โหลโดยทางบริษัทก็ขอน้อมรับผลการตรวจสอบและได้เรียกคืนสินค้าทั้งหมดแล้วพร้อมกับประสานอย.เพื่อทำลายสินค้าล็อตนี้แล้วด้วยจากนี้ก็ยืนยันว่าจะปรับปรุงและยกระดับการผลิตด้วยการฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตและบริษัทยินดีรับคืนสินค้าและคืนเงินเต็มจำนวนนะคะพร้อมกับส่งผลิตภัณฑ์ล็อตใหม่ให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายก็คือจะส่งล็อตใหม่ให้ฟรีค่ะ เดี๋ยวพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ไบมีโยเกิร์ตสมูทตี้ freeze dry ยาเป่าคอซานจินซีกวาซวน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น
ถามคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าเติมเงินเข้า G Wallet กันพร้อมแล้วหรือยังคะเพราะว่าล่าสุดทางกระทรวงการคลังบอกว่าพร้อมแล้วนะคะที่จะเปิดระบบให้ผู้มีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง plus เริ่มใช้จ่ายกันได้ตั้งแต่หกโมงเช้าของวันนี้ค่ะ คุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยล่าสุดนะคะว่ารัฐบาลพร้อมที่จะเปิดใช้งานคนละครึ่ง plus แล้วโดยผู้ที่รับสิทธิ์ ยี่สิบ ล้านคนสามารถเริ่มใช้งานได้วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง ห้าทุ่มของทุกวันกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกว่า ห้าแสนหกหมื่น ร้านค้า แต่ว่าทั้งนี้ก็ยังมีร้านค้าอีกบางส่วนที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะก็ขอย้ำด้วยว่าผู้ได้สิทธิ์เนี่ยจะต้องเริ่มใช้จ่ายครั้งแรกก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์การใช้งานทันที ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการยังสามารถสมัครได้จนถึง สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ค่ะก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับเงื่อนไขการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ใช้ได้ไม่เกินวันละ สองร้อย บาทจากรัฐ หรือว่ารวมกันแล้วไม่เกินวันละ สี่ร้อย บาทต่อคน และสินค้าและบริการที่ใช้สิทธิ์ได้ก็จะมีร้านอาหาร เครื่องดื่ม ร้านขายของใช้ประจำวัน คาเฟ่ บริการนวด สปา ทำเล็บ ทำผม รวมถึงบริการขนส่งสาธารณะ อย่างเช่น รถแท็กซี่ รถตู้ รถสองแถว มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถไฟฟ้านะคะ ส่วนการใช้ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery จะเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนผูกกับแพลตฟอร์มในวันที่ สาม พฤศจิกายน และเริ่มใช้ได้ เจ็ด พฤศจิกายน ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สามทุ่มของทุกวัน ห้ามผู้ประกอบการรับหรือว่าเรียกรับการทอนเป็นเงินสด หรือว่าประโยชน์ในรูปแบบอื่นใด จากการขายอาหารและเครื่องดื่มผ่านบริการ Food Delivery ไม่ว่าจะในกรณีใดค่ะแล้วก็ห้ามยกเลิกคำสั่งซื้อบางส่วนในการสั่งซื้อครั้งเดียว ห้ามแลกเป็นเงินสดหรือว่าซื้อสินค้าต้องห้ามนะคะ อย่างเช่นสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เหล้า เบียร์ ไวน์ ยาสูบ บัตรกำนัลหรือว่าบัตรเงินสด และห้ามผู้ร่วมโครงการกระทำการใดๆที่ผิดต่อมาตรการ หลักเกณฑ์ หรือว่าเงื่อนไขสำคัญต่างๆของโครงการ ไม่งั้นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็จะเพิกถอนสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเป็นการถาวรแล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus เต็มหมดแล้วนะคะ ดังนั้นขอประชาชนอย่าหลงเชื่อลิงก์ปลอมที่เชิญชวนให้สมัครรับเงิน ไม่ว่าจะโครงการอะไรก็แล้วแต่ รัฐบาลยืนยันว่ายังไม่มีนโยบายแจกเงินใดๆ ถ้าพบเห็นก็คือข่าวปลอมแน่ๆ คิดได้เลยค่ะว่ามันเป็นการฉวยโอกาสของมิจฉาชีพ พาคุณผู้ชมไปดูร้านค้าในตลาดไนท์บาซ่าที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรกันซะหน่อยนะคะ เป็นตลาดจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดของกำแพงเพชรปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าต่างพากันขึ้นป้ายคนละครึ่ง plus ไว้ที่หน้าร้านค่ะ บางร้านถึงกับทำป้ายไฟเป็นสีสันสดใสเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเห็นได้ชัดเจน ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าโครงการนี้น่าจะทำให้ขายดีกว่าเดิม เพราะว่าคนตื่นตัวกันมากจริงๆค่ะ สลับมาดูข่าวกีฬานะคะ มีความคืบหน้าประเด็นร้อนเรื่องเกี่ยวกับนักแบดหญิงมือหนึ่งของไทยค่ะ แต่ว่าล่าสุดทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีก็รับปากแล้วนะคะว่าจะแก้ปัญหาสมาคมกีฬาทำให้นักแบดหญิงเนี่ยเปลี่ยนใจกลับมาแข่งให้กับทีมชาติในซีเกมตามเดิม ติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลากหลายสมาคมกีฬาก็มาแถลงความพร้อมในงาน Meet the Press SEA Games ครั้งที่ สาม นะครับ ขณะที่หมิวพรปวี นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทยก็เปลี่ยนใจกลับมารับใช้ชาติในกีฬาซีเกมส์ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ เมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย เปิดเผยหลังหารือกับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและหมิวพรปวีช่อชูวงศ์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งทีมชาติไทยซึ่งได้ถอนตัวจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการของสมาคมกีฬาแบดมินตัน และถูกตัดเบี้ยเลี้ยงจากการไม่ได้ไปทดสอบร่างกายตามกำหนด โดยร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าได้มีคำสั่งให้ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสมาคมกีฬาที่มีปัญหาทุกสมาคมไม่ใช่เฉพาะแค่สมาคมกีฬาแบดมินตันซึ่งหลังจากการพูดคุยหมิวพรปวีมือหนึ่งของไทยและมือหกของโลกจะกลับมาแข่งขันแบดมินตันซีเกมส์เดือนธันวาคมนี้ต่อไป
นักกีฬาแต่ละคนที่มาจากสโมสรเนี่ยเขามีปัญหากับบางสมาคมนะครับไม่ใช่เฉพาะสมาคมแบดมินตันนะครับหลายสมาคมก็จะเป็นอย่างนี้ว่า บางสมาคมทำตัวเป็นสโมสรซะเองมันก็เกิดปัญหาอันนี้เป็นเรื่องที่เดี๋ยวทางผู้ว่ารับไปแก้ไขในฐานะนายทะเบียนนะครับ
สำหรับกีฬาซีเกมส์ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพแข่งขัน เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม โดยเมื่อวานนี้สมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงาน Meet the Press ซีเกมส์ครั้งที่ สาม มีผู้บริหารจาก เจ็ด สมาคมกีฬาเข้าร่วม ซึ่งหลังจบแถลงข่าวคุณไพฑูรย์ชุติมากรกุลนายกสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยกล่าวสรุปผล Meet the Press ครั้งที่ สาม โดยหนนี้ทั้ง เจ็ด สมาคมกีฬาประกาศตั้งธงคว้ารวม ยี่สิบสี่ เหรียญทอง แบ่งเป็นมวยปล้ำ สอง เหรียญทอง เอ็กซ์ตรีม หก เหรียญทองปีนหน้าผา สอง เหรียญทอง เจ็ตสกี สี่ เหรียญทอง สมาคมกีฬาทางน้ำหวังจากว่ายน้ำ สาม เหรียญทอง และ หนึ่ง เหรียญทองจากโปโลน้ำหญิง ซึ่งล่าสุดไทยเป็นที่ สี่ ของเอเชีย ด้านบิลเลียดสนุกเกอร์ โดยสนุกเกอร์หญิงนำโดยมิ้งสระบุรี ณัชชารัตน์วงศ์หฤทัย มือหนึ่งของโลก ตัวเต็งเหรียญทอง ส่วนฝ่ายชายก็มีต๋องสิทธิ์ชอยลงแข่งขันด้วย บิลเลียดและสนุกเกอร์ตั้งเป้า สี่ เหรียญทอง ขณะที่ อีสปอร์ต ขอ สอง เหรียญทอง รวม Meet the Press ซีเกมส์ทั้ง สาม ครั้ง ยี่สิบเอ็ด สมาคมตั้งเป้ารวม แปดสิบแปด เหรียญทอง ทิ้งท้ายที่อีกหนึ่งงานระดับโลก คุณอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา ประกาศจัดงาน Amazing Thailand Marathon Bangkok ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมชิงรางวัลรวมกว่า สองล้านสี่แสนบาท และเตรียมสร้างประวัติศาสตร์มีนักวิ่งกว่า สี่หมื่นแปดพัน คนจาก แปดสิบหก ประเทศ เทียบเท่ามาราธอนระดับเมเจอร์รายการต่างๆของโลก ขณะที่เอเลียด คิปโชเก้ ตำนานนักวิ่งแชมป์เมเจอร์ สิบเอ็ด สมัยชาวเคนยาจะกลับมาวิ่งที่ไทยต่อเนื่องจากปีก่อน ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคำนวณมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท สำหรับการแข่งขัน Amazing Thailand Marathon Bangkok สองพันยี่สิบห้า จะจัดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ โดยระยะ สี่สิบสอง และ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร จะปล่อยตัวที่ถนนพญาไทหน้า เอ็ม บี เค Center ส่วนระยะ สิบ และ ห้า กิโลเมตร จะปล่อยตัวที่บริเวณถนนราชดำเนินในหน้าศาลฎีกา สำหรับกีฬาซีเกมส์ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เชื่อว่าหลังจากนี้ปัญหาต่างๆ น่าจะถูกสะสางแก้ไขให้เร็วที่สุด ก่อนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมส์ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ วันพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อน สวัสดีครับ
มิกุดูโอลิเชียส mix สองอร่อยในขวดเดียว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ไม่เติมน้ำตาลทราย แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
ทริปเยือนญี่ปุ่นของประธานาธิบดีทรัมป์ถือว่าราบรื่นแล้วก็ชื่นมื่นมากๆนะคะหลังจากมีการลงนามการค้าร่วมทรัมป์ยังได้ไปเยี่ยมฐานทัพเรือสหรัฐในญี่ปุ่นด้วยค่ะ เริ่มช่วงเช้าวานนี้นะคะประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซานาเอะคาทาอิจิได้ลงนามข้อตกลงกรอบความร่วมมือเพื่อสร้างความมั่นคงด้านการจัดหาแร่หายากซึ่งทั้งสองประเทศตกลงที่จะร่วมมือกันผ่านการใช้นโยบายมาตรการทางการค้าและการลงทุนเพื่อเร่งพัฒนาตลาดแร่ธาตุสำคัญและแร่หายากให้มีความหลากหลายมีสภาพคล่องแล้วก็เป็นธรรมซึ่งถึงแม้ผู้นำทั้งสองจะไม่ได้กล่าวถึงจีนโดยตรงนะคะแต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าข้อตกลงนี้มีเป้าหมายเพื่อคานอำนาจจีนชัดเจนที่ตอนนี้ครองส่วนแบ่งการแปรรูปแร่หายากของโลกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่งขยายมาตรการควบคุมการส่งออกไปเมื่อเร็วๆนี้นอกจากนี้ผู้นำทั้งสองยังได้ลงนามข้อตกลงยุคทองใหม่ว่าด้วยการลงทุนเชิงกลยุทธ์และผลประโยชน์ร่วมกันของชาติซึ่งจะช่วยทั้งสองประเทศเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจและนำไปสู่ยุคของความเจริญรุ่งเรือง และต่อมานะคะในช่วงบ่ายประธานาธิบดีทรัมป์ได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ไปเยี่ยมกองทัพสหรัฐบนเรือ ยู เอส เอส George Washington ที่ฐานทัพเรือโยโกสุกะใกล้กับกรุงโตเกียวซึ่งนายกทาคาอิจิก็ไปด้วยค่ะบรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักมากนะคะทีมงานของทรัมป์เปิดเพลง วาย เอ็ม ซี เอ เพลงเก่งของเขาอีกแล้วค่ะแล้วทรัมป์ก็เริ่มออกสเต็ปที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ก่อนที่หลังจากนั้นนะคะก็จะปราศัยกับทหารอเมริกันนานประมาณ ห้าสิบสาม นาทีท่ามกลางเสียงเชียร์จากเหล่าทหารเรือค่ะ ดูช่วงนี้กันสักนิดนึงนะคะนี่ค่ะท่าประจำของเขา แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีทาคาอิจิร่วมยืนบนโพเดียมกับทรัมป์ด้วยนะคะซึ่งทรัมป์ก็ได้กล่าวชื่นชมทาคาอิจิว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้ชนะผมเคารพนายกรัฐมนตรีคนใหม่ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้มากแล้วก็ย้ำว่าทาคาอิจิคือนายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนอกจากที่ได้เรียกเสียงเชียร์ไม่น้อยนะคะก็คือตอนที่ทรัมป์บอกว่ารัฐบาลนี้ไม่เหมือนกับรัฐบาลชุดก่อนเพราะจากนี้ไปถ้าหากเกิดสงครามสหรัฐจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนนี่ก็คือบรรยากาศที่ฐานทัพเรือสหรัฐที่ญี่ปุ่นค่ะจากนั้นทรัมป์ใช้เวลาช่วงค่ำร่วมรับประทานอาหารกับบรรดาผู้นำธุรกิจจากทั้งญี่ปุ่นและสหรัฐก็ถือเป็นการปิดท้ายภารกิจที่ญี่ปุ่นนะคะส่วนสำหรับประเทศต่อไปที่ทรัมป์จะเดินทางไปก็คือเกาหลีใต้ซึ่งแน่นอนว่าทั่วโลกจับตาไปที่การพบกันของทรัมป์แล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนค่ะ ปิดท้ายสั้นๆนะคะกับเรื่องของการเคลื่อนตัวของเฮอริเคนระดับ ห้า ที่เรียกกันว่ารุนแรงที่สุดของปีนี้ค่ะเฮอริเคนมาริซาถล่มจาเมกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพัฒนาเป็นพายุระดับ ห้า คือระดับรุนแรงที่สุดตั้งแต่จันทร์ที่ผ่านมาล่าสุดก็ขึ้นจาเมกาเรียบร้อยที่เมืองนิวโฮปทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศค่ะด้วยความเร็วลมสูงสุดเกือบ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตอนนี้เหมือนจะสูญเสียพละกำลังไปบ้างถูกลดระดับเหลือเป็นเฮอริเคนระดับ สี่ แล้วนะคะมีรายงานลมกระโชกแรงซัดหลังคาบ้านมีพวกหินและก็สิ่งของขนาดใหญ่ต้นไม้โค่นลงมากระจัดกระจายเต็มถนนบรรดาถนนหนทางสะพานต่างๆก็ถูกน้ำท่วมแล้วหลายแห่งค่ะมีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นกับโรงพยาบาลหลายแห่งด้วยและนอกจากฝนจะตกหนักและเกิดน้ำท่วมฉับพลันยังมีรายงานไฟดับอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเจ็ดคนหลังจากมาริซาถล่มจาไมกาแล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่คิวบานะคะและจากนั้นจะไปต่อที่บาฮามาสซึ่งตอนนั้นก็น่าจะอ่อนกำลังลงเหลือเป็นเฮอริเคนระดับสองแล้วค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของขันข่าวเช้าตรู่ค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ